จบลงแล้วนะคะสำหรับมติเลือกประธานสภาค่ะคิวต่อไปนะคะโหวตนายกค่ะแต่เราต้องดูท่าทีของสภาสูงนะคะว่าเขาจะเอาอย่างไรคงต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะแต่วันนี้ค่ะเรามาดูบรรยากาศความประทับใจส่วนหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะเหตุการณ์พนักงานทำความสะอาดค่ะที่เขาทำงานในรัฐสภาจำนวนหนึ่งค่ะเขารอพบกับคุณพิธานะคะซึ่งคลิปดังกล่าวค่ะมีภาพคุณพิธาเดินเข้ามาค่ะพนักงานทำความสะอาดกลุ่มดังกล่าวนะคะต่างเข้าไปกอดคุณพิธาค่ะและคุณพิธาเนี่ยถามถึงความเป็นอยู่นะคะหลังจากไม่ได้พบกันนานระหว่างช่วงหาเสียงเลือกตั้งค่ะหนึ่งในพนักงานที่ทำความสะอาดกลุ่มนั้นนะคะกล่าวว่าเขาลุ้นค่ะให้คุณพิธาเนี่ยได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะคุณพิธากล่าวกับพนักงานทำความสะอาดกลุ่มดังกล่าวนะคะว่าจะผลักดันค่ะให้งานของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้พนักงานทำความสะอาดเนี่ยไม่ต้องกลับบ้านดึกเหมือนที่ผ่านมาค่ะทั้งยังกล่าวว่าจะทำให้สภาพการทำงานของพนักงานทำความสะอาดเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะเมื่อกล่าวเสร็จค่ะคุณพิธาก็ยกมือไหว้นะคะกลุ่มพนักงานทำความสะอาดเหล่านั้นค่ะและขอตัวไปร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
มันต้องเป็นวันของเรา
เป็นไงบ้างโอเคกันไหมล่ะ โอเคค่ะ สภายังไม่เปิดเงียบเหงาไหมหรือว่าไง ลุ้นอยู่นะโอเค หวังว่าครั้งนี้ถ้าเปิดมาแล้วจะไม่ดึกมากเกินไปอะไรเงี้ยพยายาม ให้ทั้งประธานรองประธานแบบว่าทำอะไรให้มันง่ายๆเร็วๆจบกันเพราะว่าเราเข้าใจบางทีผมว่าดึกแล้วแต่ว่าพวกคุณยังเก็บโน่นเก็บที่พิเศษแล้วกว่าจะได้กลับบ้านแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ต้องกลับมาใหม่แล้วเดินทางก็ไกลแล้วระบบขนส่งมันก็แย่อะไรอย่างเงี้ยนะก็เข้าใจอยู่แต่ยังไงจะฝากกำชับเขาว่าเวลาบริหารจัดการให้มันรวดเร็วทันใจแล้วก็ดูแลสวัสดิการให้ดีด้วยนะ โอเคโอเคเรา บ๊ายบาย เดี๋ยวขอไปประชุมบ้าง
หรือแม้แต่บรรยากาศหลังเสร็จการประชุมนะคะคุณพิธานะคะ พร้อมด้วยค่ะเหล่าสสค่ะเขาเดินเท้าออกมาพบปะประชาชนนะคะที่ปักหลักรอให้กำลังใจแต่เช้าค่ะคุณพิธานะคะกล่าวกับประชาชนด้วยว่าเมื่อเราได้ประธานสภาแล้วพูดชัดเจนว่าบ้านหลังนี้เนี่ยต้องเป็นของประชาชนสิ่งแรกที่ต้องทำนะคะถ้าครั้งหน้าพวกเรามาเนี่ยประชาชนจะต้องไม่ยืนตากฝนแบบนี้ห้องเหล่านี้เนี่ยท่านต้องเข้าไปนั่งได้ให้มีพื้นที่เหมือนกับรัฐสภาสากลที่มีการต้อนรับประชาชนนะคะมันเป็นสถานที่ของผู้แทนราษฎรและงบประมาณที่สร้างจากภาษีของพวกท่าน
สู้นะครับฟ้าใหม่แล้วฟ้าใหม่แล้วสู้นะครับนายก ขอบคุณมากพี่
ฉะนั้นผมคิดว่าจะเป็นวาระแรกๆเลยที่อยู่ใน3ป.แน่นอนไม่ใช่3ป.แบบเดิมแต่เป็น3ป.แบบใหม่ก็คือประสิทธิภาพของสภาความโปร่งใสและเคารพประชาชนที่อยู่ใกล้กับสภา
ทำไมห้องนี้ไม่ให้เปิดเข้าอ่ะ เอางี้
ในระบอบประชาธิปไตยแบบนี้ รัฐสภาแบบนี้ มันคือพื้นที่ที่ต้องมีห้องสมุดให้ประชาชนที่อยู่ใกล้ สามารถเข้าไปนั่งรออ่านหนังสือกันได้ มีพื้นที่รองรับคนมาร้องเรียน ก็จัดการให้เป็นเช่นนั้นแน่นอน ทั้งอิสรภาพและความปลอดภัยของสภา ก็ควรจะยกสูงให้ขึ้นเท่าๆกัน ท่านกล่าวค่ะ เรียกว่าท่านเรียกคะแนนความรักจากประชาชนเหล่าออร์แกนิกของท่านได้จริงๆนะคะ หันมามองรัฐสภาไทยนะคะ อาคารหลังใหม่ค่ะ ที่ชื่อสัมปายสภาสถานนะคะ ที่ก่อสร้างด้วยมูลค่าหลายหมื่นล้านค่ะ จากเงินภาษีประชาชนนะคะ เป็นอาคารรัฐค่ะ ที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกนะคะ เป็นรองแค่ตึกเพนทากอนของสหรัฐอเมริกาค่ะสำหรับชื่อสัมปายสภาสถานนะคะ เป็นการรวมคำค่ะ ระหว่างคำว่าสัมปายะและสภาสถานค่ะ โดยสัมปายะหรือสัมปายะ7นะคะ แปลว่าสิ่งที่สบายค่ะ สภาพเอื้อ สิ่งที่เกื้อกูล สิ่งที่เหมาะสมกันนะคะ เมื่อรวมกับคำว่าสภาสถานจึงหมายถึงสภาที่มีแต่ความสงบร่มเย็นค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ การมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยนะคะ มีส่วนสำคัญค่ะ ต่อการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยค่ะ รวมถึงสิทธินะคะ และก็หน้าที่ของประชาชนนะคะ ในการมีส่วนร่วมทางการเมืองค่ะ ตามช่องทางต่างๆ และก็กระบวนการต่างๆ ตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดไว้นะคะ ซึ่งหากประชาชนมีความเข้าใจนะคะ ในกระบวนการการร่วมมือนะคะ ทางการเมืองค่ะ พร้อมทั้งตื่นตัวนะคะ เข้ามีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลต่อการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยของไทยให้ก้าวหน้าค่ะ ประเทศไทยต้องก้าวหน้านะคะ ประเทศไทยต้องไม่เหมือนเดิมค่ะ